ยายอ้วนรีเทิร์นอ่ะบอกว่าปิงปองมันมีร้านนวดร้านหนึ่งเลิศมากเขาเลียเรา ให้หนูอ่ะขับรถไปเลยนะมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วจำชื่อไม่ได้พอจะไปปุ๊บจำได้แต่ว่าสิ่งที่แม่อ้วนพูดพี่ดอกขอให้เข้าไปแล้วก็เจอนะขับไปเข้าซอกเข้าซอก ถอดใจแล้วเว้ยหันไปอย่างเงี้ยเหี้ยบันทายคนมากวาดลานเหมือนละกาดกวาดลานวัดอยู่ข้างหน้าเหี้ยใช่เลย
บัดดึง เรื่องนวดคืออะไรเราไม่เข้าใจเลย และอีกสิ่งหนึ่งคือ Ladies and gentlemen please welcome DJ R
เจ๊อ๋อ เปิดตัวเอง
มึงพอกอผู้ซึ่งเป็นปรสรายการเนี้ย บอกว่าลองเปิดรายการหน่อยไหมพูดเนี่ย3 รอบแล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคุณผู้ชม
รอบแล้วไง คือว่าเศร้าแล้วเหรอทำไมเศร้าแล้ว
คือเราดีใจที่เราได้มารายการเนี้ยเราแบบ เรารอนานมากคือเราแบบเราขอมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่คือรายการชื่อว่าแบบ
ตอนหน้าบ้องดีเจอ๋องมาแล้วค่ะ กูเข้าเลยเข้าได้จังหวะที่คนตอนแหลเนี่ย
แป๊บหนึ่งจ้า คือรายการเนี้ยขึ้นชื่อไว้รายการว่าปิงปองเบาได้เบาอ่ะมัน
ไม่เดี๋ยวก่อนเนาะนั้นซานี้จ้านั้นซานี้นะแล้วรายการนั้นอ่ะเขามีสปอนเซอร์เข้าเลยทุกวัน
อ๋อโทษ อ๋อเหรอ
รายการนี้เนี่ยทำมา100 กว่า EP มึงกูก็ยังไม่มีจนถึงตอนนี้
มันต้องเข้าได้แล้ววู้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 
อย่าทำให้มันสาวเกิน
ทำไมอ่ะ
เพราะหน้าเรามันเสียว
ทุกวันเดี๋ยวก่อนทุกวันนี้ขายสาว
มันขายสาวคือว่ายังไงคือว่ามันดูทรงพี่อ๋องอะมันดูแบบก็เฉยๆมันก็ดูไอ้เท่ดีอย่างเงี้ย
ไม่แกเข้าใจฉันพูดป่ะคือฉันเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยเว้ยเป็นคนตลกแบบเนี้ยแต่เด็กมีเอามีวูดอย่างเงี้ยเรียนแบบอาจจะตลงตั้งแต่แบบ
แล้วถ้าน้องทราย
นี้แต่เด็กฮะ ลองเรียก
คุณแม่
ว่าไง
ใคร <laughs> วันนี้น้องทรายไปไหนจ๊ะ
ก็คือคุณแม่ขอละแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นอย่างเงี้ยแต่เด็กเลยเว้ยแต่ด้วยการที่ทำงานอะแก อยู่บดินทร์อะอุดมศึกษา อุดมศึกษา เนี่ยเรียนประถมที่อุดมศึกษาตอนอุดมก็คือแบบวิดวายแบบสุด
เป็นยังไงแบบว่ามันคือมันวีดวายแต่ก็คือมันรู้จิตรู้ใจมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรอ
คือมันไม่ใช่เดินไปแล้วกรีดกลางสนามบาสอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่แค่เป็นคนตลกตลกเวอร์แบบเนี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
สถานะตุ๊ด ในห้องอ่ะมันคนเราจะรับมันห้องนึงมันจะมีหลายบทบาทนะมีแบบไอ้พวกไอ้ตัวไอ้
อ๋อเป็นตุ๊ดหัวโจกเป็นตุ๊ดจดชื่อคนคุยเป็นตุ๊ดแบบเป็นตุ๊ดมีอำนาจนิดนึงเพราะว่าครูรัก
แล้วเป็นแบบออกอุ้งอิงไหมแบบจริตหวานเกินไหมเป็นแบบไม่อ่อนแอ
ก็หวานก็หวานแต่อาจจะไม่ได้ขนาดทุกวันนี้
ไม่แล้วมันจับพัดอ่ะถ้ารู้แล้วว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วมันไปจับพลัดจับผลูเป็นอ่องมะลิยังไงวะคือแบบ
เดี๋ยวกันสิแล้วพอเข้าบดินทร์ใช่ปะแกพอเข้าบดินทร์คือตอนเด็กไม่เคยคิดฝันว่าตัวเองจะเข้าวงการบันเทิงเว้ยเลยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันต้องใช้ให้เต็มที่จนวันหนึ่งเสือกชอบร้องเพลงขึ้นมาประกวดกับเพื่อนแกตอนอยู่บดินทร์น่ะเวลาหน้าหนาวเขาต้องใส่เสื้อหนาวไปโรงเรียนใช่ป่ะ
อย่าใช่อ่ะ
เสื้อหนาวสีบานเย็นผ้าพันคอสีบานเย็นของยี่ห้อ WWA กูจำได้เลย
ก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวแหละ
ก็คือเปรียวแล้วถุงเท้านี่ถึงนี่
คือ
ถุงเท้าถึงนี่พอรู้สึกว่าอะไร อากาศมันหนาว
หนาว
การที่เราใส่กางเกงขาสั้นเด็กชายแล้วเราเผยขาเราหนาวเราต้องใส่ถุงเท้าถึงน่องไปโรงเรียนให้ไปสายเพราะคนจะได้มองเพราะอะไรอย่างแล้วเดินเข้าโรงเรียนท่านี้
หนาว น้อง คือเสมือน
ขี่อะไรหิมะเดินหิมะอีกนิดนึงเพื่อนบอกถ้ามึงใส่ที่ครอบหูได้มึงใส่แล้วเนี่ย่
หมา ใช
กูบอกว่าไม่ใช่ไม่เตรียมแต่กูเยอะเกินนั่นแหละเป็นแบบนี้แต่เด็กแกแล้ววันดีคืนดีประกวด Hot Wave Music
เวฟมิวสิกอวอร์ดไม่แต่
Award
Hot Wave Music Award ทุกคนสมัยเนี้ยมี The Voice ใช่ป่ะชิงช้าสวรรค์ Contest อะไรแต่ทางคนไป
คือยุค Hot Wave Music Award คือที่สุดของเด็กยุคนั้นแล้วเว้ย
แล้วคนน่ะจะฟังวิทยุเหมือนกับฟังแบบ Spotify เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรอดูป่ะวันเนี้ยดีเจอ่ะแล้วดีเจจะดังทุกคนแล้วก็จะฟังว่าปีเนี้ยโรงเรียนไหนส่งใครเข้ามาประกวด
ตอนดูบนเวทีก็ behave นิดนึงนะก็ไม่ได้ขึ้นไปแล้วแบบบาดินเดชา no ก็คือแบบสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติคือเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเมื่อเราต้องออกทีวีอ่ะมึงต้องเก๊กแมนก็ถูกแล้วนี่
ใช่เขาจะไปออนแอนอย่างนั้นมันก็คือไม่
พี่มิกเชษฐายารถเอก
พี่มิกเชษฐาอย่างไรเมื่อไร
ไม่อยากรู้คำตอบไม่อยากหาคำตอบให้วันพรุ่ง
นี
นี้เห็น
่ เขาเป็นกรรมการตอนนั้นใครเป็นคู่แข่ง
อุลตร้าชวดไงอุลตร้าชวดวงล้อ
ว้า ย แกอะไรอะไรวะอุตชวนอะไรนะ
อุลตร้าชวด
ให้เขามาคุยกับฉันถ้าเขารักเธอจริง
ตอนนั้นอุตชวนปีนั้นได้ปะ
ได้
แล้วเรา
ตกรอบไง
หน่วยก้านมันได้จนเขาแบบว่าแกตกรอบไม่ตกรอบไม่เป็นไรนะมานี่มากับพี่
เขาก็เลยเรียกเขาไป screen test แกรมมี่แล้วอีกคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณตอนนั้นคือพี่เป้วิศวะนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป้เขายังไง
พี่เป้ก็คือผลักดันพี่เป้ก็คือเชียร์แบบค่อนข้างเชียร์มากตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือเขาเราเห็น หรือเขาเห็นในกายเรา
มึง
ชอบหรือเปล่า
โทษนะพรากผู้เยาว์จ้ะคนที่คิดอกุศลได้เท่านั้นคือมึงค่ะ
อ๋อเหรอโอ้เพราะว่า
นอกจากมึงคืออะไรรู้ไหมคะกูค่ะ
กูค่ะ อ๋อ
ก็คือเข้าไปตอนวงตอนฮอตเวฟก็คือชื่อวงมะลิเลยนะทุกคน
ทำไมเป็นมะลิทั้งมันที่มันยังมีแบบเบญจมาศมันมีจำปี
อุ้ยแก
อ๋อ
กลุ่มเราอะกลุ่มผู้ชายล้วนใช่ปะจะมีแบบบทบาทหน้าที่หลากหลายนักบอลนักบาสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วตอนเริ่มแข่งในโรงเรียนอะมันจะมีแข่งบาสครับบอลครับอะไรใช่ปะก็ตั้งชื่อวงชื่อทีมเป็นภาษาอังกฤษอะ
รู้สึกว่า crazy stop
Striker Eleven อะไรอย่างเงี้ย
yeah
ครูบอกว่าครูที่สนิทกันแกล้งเสลอชื่อเนี้ยเปลี่ยนเป็นมะลิละกันเปลี่ยนเป็นมะลิละกันแล้วพอโปรดใช้ปุ๊บเสือกชนะไงไปแข่งบาสก็ใช้ชื่อนี้ก็เสือกชนะไงแล้วพอมาเป็นวงดนตรีมันก็เลยแบบอ้าวก็เลยใช้ชื่อนี้แล้วกันมันก็เลย
อุ้ย ให้มันเดอะเพราะว่ามันมาแล้ว
เป็นม้า
มะลี
ลิ
แค่อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย
โทษนะ อันนั้นแค่ชื่อเพลงก่อนมะลิบาน
ก็อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้ หน่อย
ทุกวันนี้หลายคนเขาไม่พิมพ์แค่อยากให้ไฟแดงไม่ด่าคือบุญแล้วนะ
ไม่ใช่ <laughs>
ไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรกับวงมะลิ
มะลิ
วงมะลิคือเพลงชินเพลงแฟนคนอื่น
แอบรักอยู่ในใจไม่รู้จะบอกใครว่าฉันมีเธอ
แนวหน้าออกมาผมนี่คือซอยชนะอีกี้เลยอ่ะซอยชนะอีกี้เลยอ่ะ
ผมเป๋ปาดลากไส้ยาวหนีบม่วนเข้านิดนึงให้มันละตรงช่วงคอ
ใช แล้วหย่อมนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยอ่ะคือหย่อมนี
ย่อมแต่ตอน้นั้นยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
หย่อมบางอ่ะ
ย่อมเบาบาง
ดูนักร้องด้วยว่านักร้องเขาเท่ขนาดไหน ก็มันเสียว
ใช่
น้องบอกว่าอะไรนะ
เขาเรียนโรงเรียนเดียวกับอ๋อง
ใช่
เขาเป็น
เขาเป็นแน่
แล้วไม่มีใครเชื่ออีแจมันบอก
แล้วแกรู้ป่ะ คนที่ออกมาสู้เพื่อชนะมีเยอะมากไม่จริงเขาไม่เป็น เยอะมากเยอะมาก
ออกมาเพียงค่ะ
ถูก
มันมีกระแสตีกลับ
มันมีกระแสที่กลับแบบมึงจะบ้าเหรอพี่เขาไม่อะไรไปไม่เป็นเชื่อ
ไม่เป็น มีสองเสียงมีคนบอกว่าเธอชอบได้ไงอ่ะตุ๊ดนี่อีกเสียงหนึ่งตีกลับเลยบอกว่าเธอตุ๊ดอะไรเขาไม่ได้เป็นเขาโคตรเท
หน้านี้เลย
่ คือมีกระแสแบบมาตีกลับ
มีกระแสตีกลับ
และทุกวันนี้
พอลงรูปอะไรก็ตามที่เป็นรูปแบบสมัยนั้นสมัยนี้อ่ะอย่างเช่นเราตอนลงรูปอีกี้อะเนาะตอนลงรูปอีกี้รูปเนี้ยเนาะตอนลงรูปอีกี้ปุ๊บมีคนเข้าไปพิมพ์ว่าพี่หลอกหนูพี่หลอกหนูทำไมอ่ะหนูเคยปกป้องพี่นะพี่หลอกหนูทำไมอ่ะเนี่ยเข้าใจป่ะคน
คือคนเหล่านั้น
คือคนเหล่านั้นก็แบบโทษนะคะพี่ไม่ได้แค่หลอกหนูค่ะพี่ยังหลอกตัวเองเลยพี่ยังหลอกตัวเองเลยค่ะ ดังนั้นก่อนที่กูจะหลอกมึงอ่ะกูหลอกตัวเองค่ะ
กูหลอกตัวเอง
ไม่แต่รักทุกคนนะอันนี้รักทุกคนนะ
ดีอ่ะ รัก
ไม่ได้เกี่ยวกันนะคือเราอะขอบคุณทุกคนมากตอนนั้นคือถ้าไม่มีพวกเขาเราจะไม่มีวันนี้เลยเว้ยแก นอกจากนักร้องนำวงมะลิที่ดูเป็นคือนักร้องมันยังไม่ได้ระบุยังไม่ได้เลือกฝั่งเท่าไหร่ว่าจะต้องยังไงใช่ป่ะ เป็นพระเอก MV
เพลง
ร้องไห้กับฉันเสือธนพลและแฟนเสือธนพล
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ เป็นบทบาท
เธอมันเป็นโอกาสอย่างตอนรับ MV พี่เสืออย่างเงี้ยคือค่ายส่งมาเพราะอยู่ค่ายเดียวกับพี่เสือตอนนั้นแล้วคือค่ายเขาต้องการแบบกำลังจะปล่อยเพลงมะลิใช่ปะเขาก็ต้องการให้หน้าของเราอะไปติดก่อนหน้าได้ออกอากาศไปถ่ายอะมีฉากนึงอะ ชะนีอะพล็อตเรื่องนะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผู้เพื่อนอะเพื่อนที่เราแอบชอบอกหักต้องไปดูแลเพื่อนคนนี้โดยพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นมีฉากหนึ่งจ้าเป็นฉากแบบถือชีตไปนั่งรอรถไฟ เปิดน้ำอารมณ์ให้แดกไม่แดกเททิ้งลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ปุ๊บอีชะนีโยนชีตขึ้นฟ้าค่ะเพราะผู้กำกับต้องการภาพที่รถไฟผ่านแล้วชีตแม่งปลิวแบบ เข้าใจปะในใจตอนนั้นคิดอะ เป็นเหี้ยอะไรอีกชิ้นเป็นเหี้ยอะไรอีกชิ้นโยก มันมีความขัดงานกันอยู่ระหว่างตัวจริงกับบทบาทอะ
จะ บทบาท
มึงอีหนอกมึงควิ่งมึงเก็บเองเลยค่ะแล้วภาพคือกูก้มเก็บค่ะ
ก็มึงเองค่ะ คือว่า take care เพราะบทบาทคือ
Take care
take care แต่หัวใจคือ
อีดอกมันเหี้ยอะไร
ไม่เกี่ยวไม่จริง ไม่จริง
อะไรอะ
พอเรารับบทบาทแมนซะจนมันอินไปไล่ตามจีบผู้หญิงจริงค่ะดีเจอ๋องคือไปรักจริงหวังรักเขา คือใจมันยังไม่สับ
โทษนะ เรื่องนี้ไม่ควรเอามาพูด
<laughs> พูดได้
มันอาย ตอนนั้นคือม.6
<laughs>
เลยด้วยนะแก
ยังไงนะ
คือแล้วคือสาวสะบัดใส่ผ่านชุกแบบผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยแต่แกเขาจะความลื่นไหลทางอารมณ์ป่ะ
มันยังไงอยากก็เลยอยากรู้
ปองแกก็จะพูดว่า คืออยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามันมี2เคสการชอบผู้หญิงนะเคสแรกคือมึงห้าวดีแล้วตอนแรกมันเริ่มด้วยการแบบแกล้งกันอะไรเงี้ยแบบน่ารักว่าแก
ก่อนที่
เดินไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยหนักข้อขึ้นก็ซื้อขนมไปให้ตอนเช้านั่งรถเมล์ไปส่งบ้านนั่งรถเมล์ไปส่งบ้าน
ได้อยู่ในบทบาท
กูกลับบ้านกูนั่งแท็กซี่เลยค่ะมึงนั่งรถเมล์กูชวนไปแท็กซี่บอกไม่เอาเปลืองแล้วกูทำไงไปด้วยไปด้วย
เอา ได้อยู่ในบทบาทม.6 เนี่ย มันก็เริ่มรู้ความเป็นตัวเองแล้วถึงมันจะมีความซับซ้อนแต่มันก็
รู้แกมัน complicate มากเรื่องเนี้ยเลยไม่ค่อยอยากพูดพอพูดไปแล้วคนมันชอบหาว่าตอแหล
ไม่ตอแหลไม่ตอแหลเว้ยไม่ตอแหลมันคิดอย่างนั้น
แต่ณ วันนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกก็ชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆมันคิดแค่นั้นตอนนั้น แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่เพื่อนสนิทล้อถึงทุกวันนี้แต่พอเราไปส่งเขาสักสองทีอ่ะ เราก็เหนื่อยแล้วไง เราก็เลยหาเจอแล้วว่า ไม่อ่ะ
ทุกวันนี้มีได้เจอเขาไหม
เจอ ยังเป็นเพื่อนกันใน Facebook ยังคุยกันดี
หรอ แล้วเขาเป็นคนปกป้องอ๋องไหมว่าคือผู้ชายดีๆคนหนึ่งอย่ามาบอกว่าอ๋องไปตุ๊ดนะ
จำไม่ได้ขนาดนั้น
<laughs>
แกเอาจริงป้าเรื่องเนี้ยไม่อยากให้ขยี้เยอะเพราะว่า เราอายด้วยเราอายด้วยเราอายด้วย
ไม่อายพอมันผ่านช่วงเป็นมะลิเป็นอะไรใดๆไปแล้วพี่อ๋องก็ยืน step ตัวเองยาวมากไปเลยเข้ามาเป็นดีเจฮอตเวฟ
โอ้ยตอนเป็นดีเจฮอตก็ยังขาย boy นะดีเจต้อง boy เพราะมันดีเจคู่แข่งอะเปิดมาผู้ชายยืนเรียงกัน10คนแล้วหล่อหมดดีเจเลิฟอย่างเงี้ยคือทุกคนหล่อหมดฮอตเวฟเขาก็มันเป็นขึ้นคู่แข่งกันตอนนั้นเขาก็ต้องมีการแบบ rebrand นิดนึง เป็นฮอตเวฟแบบร้อนแรงมากเอาดีเจแบบวัยรุ่น8คนมาสู้
เราเป็นหนึ่งใน 8
หนึ่งในนั้นเพราะตอนนั้น ไปทะลึ่งไงโปรโมทเพลงชินน่ะก็ไปที่คลื่นไงผู้เสียงต่ำใส่ด้วยเพราะตอนนั้นเก๊กแมนอยู่พี่ครับถ้าเกิดแบบเมย์ cast ดีเจบอกด้วยนะครับอยากเป็น
แต่ inner เนี่ยเป็นการประจบประแจงแบบตูดแบบตูดแบบตูด
เขาก็ฟังเงียบๆนะปรากฏเรียกกูจริงจ้า ไปทำเทป demo อยู่ประมาณ25ม้วน ได้จ้า
ตอนนั้นที่มีคนที่ไปแสดงกับเราบ้างอ่ะมีใครบ้างนะ
เป็กเปรมนัส จอห์นวินยู
ว้าย
เต้ยธโนไทย
ว้ายคือจะให้เปรียบเทียบเป็นอะไรดีวะสมัยเนี้ยมันก็เหมือนแบบเหมือนเปิดตัวแบบเด็กเด็กในค่ายค่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถูกป้าที่เป็นนักร้องรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
สุดๆมันคือ feel ไฟไหม้ไง
อุ้ยพี่อองเสี่ยวมาก
ถูกนี่อันนี้แหละอันนี้แหละ
มองว่าเป็นแกล้งไหมไม่มีติดแกล้งอ่ะ
แต่พอเข้าไปไฟฟลายปั๊บเท่านั้นแหละ
มันเป็นออนสดมันไม่ใช่เสียง
พอมันไฟฟลายปั๊บใช่ปะแกแต่พอมัน need ความเป็นตัวเองเยอะๆอ่ะมันก็เริ่มมีความแบบอีคิวอีคิว มันมีความหลุดอ่ะ
แมตช์ไหนที่มันแบบจากฮอตเวฟที่โคตรเท่ลักษณะเสียงลักษณะการเข้าเพลงประมาณไหนประมาณไหน
สวัสดีครับผมดีเจอ๋องครับปิยสิงห์ต่ำมากมึงโทษนะโทษนะโทษนะมีแต่ลมไม่มีเนื้อเสียงค่ะ
<laughs> เป็นลมลูกลม
อันนี้คือเป็นสกู๊ปนะก็กินก็ฟังนะก็บ่ายโมงนะครับกลับมาเจอกับอ๋องต่อที่ Hot Wave ครับผมครับผม เสียงต่ำมาก
แต่ว่าเธอไม่ดูขัดเขินนะก็ดูเป็นเธอ
ไม่เขินก็เป็นตัวเอง
ก็ดูเป็นตัวเองอ่ะ
เป็นตัวเองแต่ทุกวันนี้มองแล้วเขิน
นึกออกมาแล้วมันแบบบทบาทมันเปลี่ยน
เพราะเรามาไกลมากแล้วไง
มันมีแหลมออกมาไหมยังไม่ไปไฟฟลายนะ
มี
มันทำซะจนว่าคนข้างในก็รู้กันแล้วว่าอ๋องเป็นโต๊ดอย่างเงี้ยไหม
รู้คนในรู้หมดเราไม่เคยปิดคนในเลยเว้ยทุกคนรู้ว่าเราเป็นยังไง
เออ
รู้หมดถ้าต้องพูดก็พูดน้อยๆมีคติว่า <laughs> ไม่มีคติว่าให้คนด่าว่าเก๊กดีกว่าให้คนด่าว่าตุ๊ดต้องนึกนะว่าสังคม20ปีที่แล้วว่ามันไม่ได้โอเพ่นขนาดนี้ตอนนั้นยุคตุ๊ดคือมีแบบไม่มีเกย์จะมีตุ๊ดคือกระเทยไปเลยไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ที่มันหลากหลายไง
แต่คนก็รู้สึกว่าเอาก็นี่แหละอ๋อง จากไฟแล้วมันเบรนมาแล้วมีการพูดคำว่าออกอากาศ
ทุกวันนี้ก็ ทุกนี้ อีออปองศักดิ์ไง
<laughs> เล่าเรื่องนั้นหน่อย
ออปปองศักดิ์คุมอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ออปปองศักดิ์ร้องเพลงสดพอร้องเพลงจบมี Paper Shoot แล้ว Paper Shoot มันดังมาปังเนี่ยออปปองศักดิ์กำลังโพสต์กำลังร้องสดแล้วแบบ คือ feel เพลงช้าแล้วพอปังปุ๊บอะฮิฮิ พูดอย่างนี้ออกอากาศ ออปปองศักดิ์แล้วททบ5เวลาเที่ยงคืนแล้วเด็กดูเยอะมากมาดังมากไง
เราก็เลยจัดการสถานการณ์
เราก็เลยเข้าไปแล้วแบบ ไม่มีรายการผีอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีผีเลย
เป็นเลิศ
นะครับไม่มีผีตรงนี้นะครับออฟก็คือแบบใช่
เลิศ
แต่มันไม่ทันแล้ว
<laughs> มึงไม่ต้องขยี้แต่ตอนที่เราอ่ะเป็นเล่นผับอ่ะตอนที่เราเป็นสถานะวงมะลิที่เราก็เป็นตัวเองนั่นแหละ
เราได้เหรอ
มันได้ดิ เราตัดสวิตช์ได้ด้วยบทบาทถ้าหน้ากล้องมาปุ๊บเราจะรู้เลยว่าบทบาทตรงนี้เราก็เท่ๆแต่ว่าพอมันเป็นไลฟ์มันเป็นแบบว่าเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
อ่าฮะ เราเทคว่านั่นคือการออกทีวีเพราะมันคือ public ถูกปะเราก็เล่นแมนของเราเลยเด็กชะนีมากรีดเราก็แบบสวัสดีครับจับไม้จับมือมันจะมีคนที่แบบแฟนคลับแบบมากๆที่อยากแบบขอโทษนะพี่
ดูดใจดูดดื่ม
อยากแบบ ไอโดนเยอะน่ะ
อ๋อมันมีแฟนคลับมันอ่านมันไม่เคยเป็นสถาน
อุ้ยจะดราม่าไหมอะแต่มันมีจริงนะมันมีจริงนะ
ไม่ มันมีก็มันมีเพราะเราผ่านประสบการณ์เราไม่เกี่ยวกับประสบการณ์ใคร
วงดนตรีไปเล่นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบแฟนคลับบางกลุ่มที่แบบมาเฝ้าหน้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายระดับ
ก็คือ
จะเป็นเฟล
ก็ได้อะ แต่เราอะไม่เคยได้นะเพราะถ้าเกิดใครมาดิวเราอย่างเงี้ยเราส่งให้เพื่อนเราหมดผู้หญิงมาขออะเรารักษาน้ำใจเขาไงมีคนขอเบอร์เรายังให้เบอร์เพื่อนเลย
หรอ เลิศ
แต่ถ้าผู้ชายมาขออะ เราจะให้เพื่อนไปคุยทีหลัง
เลิศ
แต่เพื่อนในวงรู้ตำแหน่งเราสถานะเราในวงคือเจ้าหญิง
รู้หมด เจ้าหญิง
เพื่อนจะทวีตเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
อ่า
ใจเล่นต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ได้ทุกจังหวัด
แรง
เราเพื่อนในวงคือน่ารักมากแกมีครั้งนึงไปภูเก็ตใช่ปะ <laughs> โรงแรมที่เรานอนคือโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมใหญ่แล้วคนที่เขาถูกใจกับเราอย่างเงี้ยเขาดันอยู่อีกโรงแรมหนึ่งเพื่อนอ่ะแกน่ารักมากอ่ะไปส่งขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าโรงแรมอ่ะ
เลิศ
เพื่อไปอีกโรงแรมหนึ่งอ่ะแล้วก็บังคับว่ามึงถึงโรงแรมเขามึงไลน์มือ SMS บอกกูด้วยนะ แล้วเพื่อนรอจนกลับมาโรงแรมอ่ะ
ว้าย
พอเพื่อนเป็นห่วงมากว่าแบบ feel แบบเหมือนส่งลูกไปแบบไปเป็นของบรรณาการให้กับพ่ออยู่เมืองอีกเมืองนึง
พออยู่เมืองใช่
แล้วเหมือนขึ้นช้างไปแล้วก็รอรับลูกกลับมาอย่างเงี้ยมึงก็ใจปะแล้วมึงกูรักเพื่อนวงนี้มากคือเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เรียนอยู่แล้วบางคนรู้จักกันตั้งแต่อนุบาล2อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ เลิศมาก
คือแบบเพื่อนแม่งน่ารักมากแล้วเพื่อนเข้าใจความเป็นตัวเองเพื่อนเข้าใจความตัวเราสุดแล้วไม่รังเกียจเลย
แล้วตอนนั้นมันยายอ๋องก็ต้องฮอตมากเว้ยคือวันเนี้ยทั้งเทปอะไม่พูดเรื่องอะไรเลยนะเพราะว่ามันมันตอนนั้นน่ะเข้าใจปะ
ทุกคนจะมียุคทองของตัวเอง
ใช่
ยุคทองของฉันคือยุคนั้น
นาน
อายุ20นิดๆแล้วเป็นแบบนักร้องนำวงมะลิแล้วเป็นดีเจฮอตใหม่ๆยุคแกยุคนั้นขอใช้คำว่ายุคเรเนซองส์
ใช่ แล้วหรอ เปิดดูเนี่ยก็คือโอ้โหเห็นตำนานเลยล่ะ
โทษนะคะโทษนะคะเจออะไรกับถ้ำสฟิงซ์
จอฟิงค่ะ ยายอ๋องนะถ้าสมมติว่าอยู่ใน character ของความเป็นวงล็อกแล้วก็ความเป็นเท่ๆเงื่อนงำซับซ้อนที่แบบคนน่าจะรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะแบบโดนใจเก้งด้วยกันแบบสุดๆแต่เธอต้องได้กินตัว top แบบ top ชิบหายเลยอะดิ
นี่คือเรื่องในอดีตนะ
เออ
ก็ท็อปในยุคเขา
ขอหนึ่งรายชื่อที่แบบสุด top
มึง สุดๆอะไร
ชอบมาก
สุดๆสุดๆ
ชอบมาก อุ้ยหน้าแดงขึ้นมาเลยอ่ะไม่ใช่ก็คือรู้อยู่แล้วแต่ว่าแบบแต่แบบมันเลิศอ่ะคนไปกินในเส้นทางไหนมาเส้นทางไหนยังไง
สุดๆ ในยุคนั้น
มีอะไรอ่ะ
ไฮไฟว์ไง
อันเนี้ยสมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรีปะ
เออไหนอีกอันหนึ่ง
อีกคนหนึ่งที่แกแบบไม่คิดแน่ๆ
อุ้ยอยากสวยอ่ะอยากสวยมากแล้วเวลาเจอกันอีกครั้งนึงก็คือมันก็เสียวปะ
มันก็คือเป็นความรู้สึกดีๆต่อกัน
เนาะเพราะว่าเธอ take care ฉันฉัน take care เธออย่างเงี้ย
หรือคนนี้รู้ไหม
โหคนนี้เขาบอกว่าที่สุดในวงการ มันเรื่องจริงปะ
<laughs> ปิงปองมึงเฮียขอใช้คำว่าอะไรรู้ป่ะ ตัวขาด
มีอะไร3 วัน 7 วันบ้างป้าที่แบบที่เฮี้ยเข้ามาในชีวิตอะมีก็ได้
คงเพิ่งไปฮ่องกงมา เข้าไปกินข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
มันอร่อยมาก
มันอร่อยมาก แล้วมันก็เป็นร้านที่คนเยอะๆมากๆนึกออกป่ะ แล้วทุกคนต้องนั่งโต๊ะเดียวกัน ก็สั่งเสร็จปุ๊บแล้วคือเหนื่อยแบบเหนื่อยมากอะแก มันหิวน้ำ
อืม
เขาก็เอาน้ำมาตั้งเป็นแก้วแก้วแก้วตั้งไว้
เออ
ฉันก็หยิบกินแบบหมด
เออ
แล้วก็หยิบกินของแฟนด้วยหมด
หมด
น้ำเปล่าที่ติดรสหวาน คนที่ตั้งร่วมโต๊ะอ่ะเขาก็พูดภาษาจีน พยายามสื่อสารอะไรกับเรา ฉันก็เลยบอกว่า yes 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 คิดไว้ในใจว่าจะเอาน้ำเพิ่มไหม ก็มีคนมาเทน้ำเพิ่มอีก มึงรู้ป่ะปรากฏอ่ะ มันคือน้ำล้างช้อนเว้ย มันคือน้ำล้างช้อนเว้ย ที่เขาพยายามสื่อสาร ที่เขาพยายามสื่อสารกับเราอะแก คือเขาบอกเนี่ยมันคือน้ำล้างช้อน แล้วฉันเห็นอะพอเขามาเติมน้ำใช่ป่ะ เขาเอาช้อนอะ no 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 no
ฟอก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 
เอาช้อนกับตะเกียบใส่ลงไปในนี้ แล้วให้ล้าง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 
แต่เรากินไปในจำนวนที่
สองแก้ว
เลิศ
แล้วบอกว่าอะไรหวานหวาน
หวานหวาน
Vengan y dense una vuelta pa' que se den cuenta.
กี่ เผานั้นมีความลับใช่ไหม กี่เผานั้นมีความลับ
นี่เมาส์ยายดาด้าหน่อยสิคือคนคนนี้เขาเป็นคนยังไงกันแน่สติสตังเขามีไหม
พูดถึง แต่ก่อนอีดาราเป็นคนที่แต่งตัวไม่ได้เรื่องมาก
เออ
แต่เป็นคนใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าส้นตึก
คือเป็น silhouette แบบนี้แหละ
ยุคนั้นมันต้องขอบคุณฉันนะดาด้าหล่อนต้องขอบคุณฉันนะจ๊ะ
เออ
ฉันก็คือจับดาด้าแต่งตัว
คือเป็น feel บาร์บี้ของฉันอย่างเงี้ยเหรอ
เป็น feel อยากใส่อะไร กูใส่ไม่ได้เพราะกูเป็นผู้ชายก็ให้เพื่อนใส่
อ่า
เห็น ก็ฉันยังเคยซื้อเสื้อจากร้านเธอไปให้อ้า
ลา ใช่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 
ย แล้วดาด้าก็คือเป็นตุ๊กตาให้ฉันแต่งตัว แต่พอดาด้าเริ่มเห็นว่าการแต่งตัวเป็นไง ดาด้าคือหนักคอเราอีด้าเป็นคนที่ชอบพูดคำว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
มันกำลังมา หลายครั้งที่กูพูดว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
มึงมันไม่มา อีด้ายังเถียงไง รอแป๊บรอแป๊บ แล้วพูดอะไร เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
จนวันนี้บางทีกูยังเห็นบางอินก็ยังไม่มา
ไม่มา
แล้วอีด้าเป็นคนที่ชอบเข้าใจว่าตัวเองอะ ผอม ด้าฉันไม่ได้บูลลี่เธอนะทุกวันนี้ฉันชอบที่เธอเป็นเธอเพราะเธอน่ารัก
เออ
แต่ตอนลงรูปอะแต่งให้มันเหมือนตัวจริงหน่อย
ด้าชอบคิดว่า
ดาด้าแต่งตัวคือเอวทุกวันนี้ลดไปประมาณ10 นิ้วได้มั้งจากความเป็นจริง
เลิศ
แล้วอีด้าคือเข้าใจว่าตัวเองตัวเล็ก
เออ
แล้วมีครั้งหนึ่งสไตลิสต์คือเอาเสื้อผ้ามาก็คือไซส์เดิมที่มึงเคยใส่นั่นแหละทำไมเอาตัวเล็กมาจังเลยอ่ะด้าใส่ไม่ได้เนี่ยตะขอยังติดไม่ได้เลยไซส์ด้าก็มีนะคะ คืออ้วนขึ้น
แต่ว่าด้าคิดว่าตัวเอง
แต่ด้าก็คิดว่าไซส์เดิม
เดิม
อีกสไตลิสต์ก็สู้ไงแต่นี่มัน
ยืนยัน เออ
L แล้วนะพี่ด้าโอ๊ยแบรนด์นี้ไม่ต้องเอาหรอกนะเพราะอะไรรู้มะ
เออ
Pattern เล็ก pattern เล็ก
ทอดอุตสาหกรรม
โทษ pattern
ทอดอุตสาหกรรม
แต่ทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าด้าจะอ้วนหรือผอมด้าสวยในแบบที่ด้าเป็นและฉันรักทุกอย่างในแบบที่ด้าเป็น
น่ารัก จริงหรือไม่ที่พี่อ๋องยังคบกับผัวอยู่เพราะว่าผัว ยินยอมออกไปให้ล้าน
ไม่จริงเพราะทุกวันนี้ผัวไม่เคยรู้เลยเวลาออกไปไหน
เลิศ
ผัวคนนี้ก็คือคบกันมาปีนี้ปีที่16แล้ว
โอ้ยยาวนานมากสมัยตั้งแต่ตอนไหน
16 แล้วตั้งแต่รับปริญญาตรีคือเขาอยู่ในเฟรมภาพแล้วว่ามึงคือทุกอย่างอะตรงข้ามกันหมดเลยเว้ยแกสิ่งที่เราไม่มีเขามีสิ่งที่เขาไม่มีเรามีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าการที่คบคนเหมือนกันอะเราเหมือนเราส่องกระจกอะ
สำหรับคู่พี่อ๋องแล้ว16ปีอ่ะมันถึงขั้นว่าฉันรักเธอด้วยใจที่มันลงลึกลงลึกแล้วนะแต่ในรถของเซ็กอะไรเงี้ยเราเอาเด็กนวดมาคนนึงแล้วเรานอนกลางกันไหมอย่างเงี้ย
ไม่ถึงขั้นที่ต้องเปิดใจกันขนาดนั้น
ขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นใช่ปะ
ไม่อะคู่ชีวิตคือใครอะเราต้องรู้แล้วเราต้องยึดไว้ในใจเราก็ต้องให้เกียรติเขาในฐานะเขาคือคู่ชีวิตของเรา
ชุดเสร็จแล้วเป็นชุดที่ แขกรับเชิญอยากเอาไปใส่แต่กูไม่ให้ค่ะสวยค่ะ สวย มันดี สีเหลืองกับสีน้ำเงินคือมันคนละฟากมันคือบทบาทไม่ว่าเราจะเป็นเอิงออยออกสาวหรือบทบาทไหนบทบาทไหนมาอยู่รวมกันก็คือชีวิตเรานั่นแหละ เหมือนพี่อ๋องอยู่ฝังตัวอยู่ทุกระบบอะไปทางไหนก็เจอแต่พี่อ๋องเว้ยไปเวิร์กพอยต์ก็เจอแต่พี่อ๋องโผล่มาไป YouTube อะไรก็พี่อ๋องอะไรมันไปอะไรมาไปมูกันมาเหรอทั้งที่เราก็ยืนอยู่กันมานานแล้วแต่ว่ามันเป็นปีของพี่อ๋องเลยอะมันแบบ
2-3 ปีนี้งานเยอะ ก็มูด้วยก็มูทุกอย่างที่ทำได้
หมูที่ไหนหมูที่ไหน
3องค์เทพพ่อพิฆเนศ
จ้า
ท้าวเวสสุวรรณ
จ้า
ปู่อือลือพญานาค
โอ้โหเซตเดียวกันเลย
ถูก
มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างตอนนี้คะพี่อ๋อง
ค่ะและจริงๆน้องดิ้งดังต้องฝากด้วยนะคะดีเจนะคะของดีเจอ๋องนะคะจันทร์อังคาร 8 โมงถึง 10 โมงอยู่กับแฉข่าวเช้านะคะและจุดๆนี้กับรายการอื่นๆอีกมากมายเลยและน้องดิ้งดังเองต้องบอกเลยว่า
ว่า
อีเวนต์คือรับได้อ
คือรับหมดี
กงานร้องเพลงก็คือรับถ้าเกิดเงินมาพลาดก็คือหลุดนะคะปีนี้ละครก็4เรื่องนะคะ
ฮัลโหล ว้ายเหรอ
ใช่
รอดูรอดู
แต่ดาด้าชอบบับชนะ
นี่ไง
แก4เหรอเยอะนะฉัน8เฮ้ย
ว้ายก็พี่แววเขามาดีเกินปะ
โทษนะนอกจากมันกำลังมาแล้วว่ามึงไปเลยปะ
<laughs> กำลังมาแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube นะครับคลอด Channel ช่องคล
พลอด Channel ด้วยนะคะและนี่คือรายการสาร
อด Channel และช่อง สารพัดเพื่อน
พัดเพื่อนไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน come on yeah.